อยู่ตรงมันประตูนู้นก็ยังโดนโดนพร้อมกันอยู่แล้ว
เออกูรู้เออมันก็ต้องโดนกันหมดเลยแต่พวกมึงก็นำไงกูรู้เออมันเป็นชาวอ้าวว้าวโย่แช่แม่เย็ดว้าวว้าว
สาวิดาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ NOPK Channel วันนี้ผมคุณโดมนี้ผมจะมาเล่นเกมผีใน Roblox กันนะครับผม ก็ขอเตือนไว้อย่างนะครับ ให้ลดเสียง คลิป สักนิดนึงนะครับ เพื่อถนอมหูคุณผู้ชม เพราะว่าผมนั้นหลุดมากคลิปนี้ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค
เฮ้ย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 เกินไปเกินไป
โอเคมันอัดละโอเคมันขึ้นอัดละ ไหนครับ
มาโดนมาเร็ว
จะละอ่ะ ไปเลย
อยากกดได้แม่จังเลยแต่รู้สึกคงไม่จะแพ้ เล่น easy เลยกัน
โอเคนี่คือล่าท้ามีนะครับคุณผู้ชม
ไม่เล่น normal เลย
เราอยู่ในล่าท้าหีไม่รู้ว่ามันอัดหรือเปล่า
เล่นธรรมดา
เพราะผมก็ไม่รู้เช่นกันค้างเรียบร้อยจบเกม
ได้
ตบมือครับตบมือ
เรา เราไปเล่น เราไปเล่น แอล แอล ดีกว่า
เออแม่เราไม่เล่นแอลอ่ะเฮียแบบ
เวลามีตั้งเยอะแยะเล่นเกมทุกอย่างก็ได้
ไอ้เฮียแบบกูเพิ่งไปฉีดเข็มยามามึงก็เล่นกูเลยคุณณัฐวุฒิทำไมแต่ยิ่งกูก็ไม่กลัวผีหรอกกูก็พูดงั้นแหละมาเนี่ยดูอ่าซับไปดูนะมีอยู่วันหนึ่งกูเดินเข้าป่ามากับเพื่อนอีกสามคนแล้วก็ตายเฮีย
ไม่เอา เกิดกูช็อกตาย ช็อกตายใครรับผิดชอบ
นะเราก็
ที่เดิมที่เดิมเหมือนเดิม
เราตามคุณณัฐวุฒิไปเนี่ยกล้องมันเห็นอยู่แค่คนเดียวคืออะไรวะ ไฟฉายอ่ะ ต้องไม่เหอะ
ก็ใช้ไฟฉายเห็นเห็นไฟแค่คนเดียวมั้งไม่รู้
ไปเลยเดินครับเดินครับเดินครับผมเป็นตากล้อง
เราเห็นไฟแค่คนเดียว เอ้ยเห็นของเพื่อนเห็นของเพื่อนปะมึงลองหันไฟฉายใส่กำแพงดิ
เห็นมาของกูปะ
มีแสง
เห็นของกูปะ
คนเดียว
เห็นแค่คนเดียวเนี่ยพอมันหันออกกันระยะเฮียท็อปอยู่ไหนเฮียไปว่ายังหาดิสัตว์
ไม่เห็นไม่เห็นอ่าคนเดียว ก็เดินไปทางเร็วแหละเหมือนเดิมนี้ทำเหมือน
ไปตาม กูไม่รู้จำไม่ได้ไม่เล่นไม่เคยเล่นทางเดิมไหนไม่รู้เพิ่งอัดคลิป
รอบที่แล้ว
เหมือนท็อปมันชำนาญเหมือนมันแบบเล่นมาประมาณห้าหกรอบแล้วอะเฮีย
แหละ รอบสามไว้แต่
ก็มันบั๊กอะตายแล้ว
ไม่เก็บกุญแจ
พวกคุณต้องเก็บกุญแจนะ เปิดแล้วก็มีมาหัน
เฮ้ยเฮีย จัดว่ามีอะไร
ตกใจหมด เอากุญแจ
ไหนกุญแจ
กุญแจอยู่ห้องนี้กุญแจอยู่ห้องนี้
ไหน ห้องไหนวะบู
ตามไปโดมมา
ไหน อ๋อตามตรงมานี่บู
ตามมาต้องตี
บูคิดไงมันจะปล่อยเราไว้อยู่กันสองคน บู
ตามมาแล้ว ไอ้สัตว์มึงปิดประตูอัดหน้ากู
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู มึงก็รู้ใครบู
ยี่หน้า
บูรีบมาเร็วบูทำมาทิ้งมึงแล้วบูมันจำเอาเลย ที่ดีไม่รอเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะนะตรง
เออรีบจบเกมเหรอเกมเขาทำให้เล่นนานๆไอ้เหี้ย
chapter หนึ่งไม่เล่นเลยเหี้ยหัวใจวายตายแน่
เออ อวย เขาไม่ไปกดสุ่มสี่สุ่มห้านะไอ้สัตว์
หรือมันหรือมันสุ่มผีเกิดวะบูใช่ปะบางทีมันรอบก่อนเราก็
ไม่ไม่สุ่มไม่สุ่ม ตามเกมเลยกูดูแล้ว
แต่รอบ แต่รอบก่อนเราไม่เจอนะรอบแรกที่เราเล่นกันไม่เจอตรงนั้นนะไม่เจอสองตัวเลย
แจ็คพอตบ้าแจ็คพอต
ตรงนั้นอาจจะสุ่มอาจจะเป็น Easter egg ของเกมแต่ถ้าเป็นไฟบังคับหรืออะไรโดนจับ
เฮ้ย
ห้องใต้ดิน
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่อยาก อ่ะไม่อยู่เนี่ยไม่อยู่แล้วโดมรอบนี้ไม่มีเห็นปะ
เออน่าจะเป็น Easter egg แหละเฮ้ยลองบูลองหน้ามุดไปในโถขี้สักอันไหม
โอ้โห อะไรวะ
<laughs> ลองบูลองดูบูไม่มีไรเชื่อกู
อะไรวะ
ไปไปไป
คิดว่า
<laughs> เฮ้
คือเหี้ยนั่นนะ
ยมันมัน
ตรงนี้โดนปะวะตรงนี้โดนปะวะอยากรู้อะ
อุ้ย
เดี๋ยวดูดิ
อะไร
เดี๋ยวดูดิอยากรู้อะโดนปะ
ไม่ไม่ไม่เดินไม่เดินมึงเดินเอง
ใช่บู
เออ
โดน
บูกูไม่กลัวอะไรทั้งกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นละบูกู
ผีมันก็ไม่น่ากลัว
กูรีบไปอยู่ด้านหลังเลย
กูกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นละ
เก็บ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 ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนกุญแจกุญแจบูมึงขัง
ไม่เรามีเราเราไม่ได้มีคีย์กันอยู่แล้ว
ไม่ไม่เราต้องเอา
อ๋อคีย์อันที่สองเหรอ
ปุ๊
ถ้าเราเข้าไปใกล้เราโดนไหม
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว กูอยากรู้เหมือนกัน
โดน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 พี่บูมโดนแล้ว
โดนเหรอ
กูอยากลองนะ
ไหนลองนี่ครับไปดิ โชว์ดิโชว์
เจ็บหูอ่ะ
น้องน้ำเปิดเพลงดิถ้ามันรู้ด้วยว่าใครใหญ่
โอ้ยเหี้ยกู
อ๋อนี่เปล่าคนนี้มันวาดรูปข้างหลังเนี่ยแบบ มีผู้หญิงใส่เสื้อแดงอยู่คนเดียวมันก็เลยแบบพวกนี้เลยไม่ยอมไงก็เลยแบบต้องการฆ่าผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ ไม่ใช่เสื้อป่าวะ
เพราะเขาเป็นสลิมเพราะเขาเป็นสลิมไปลง
หัวใจมันวาย
เออหมายจะใช่เฮ้ยรอกูด้วยโบกูติดโบอ่ะ
ไอ้คนไม่กลัวผีแม่งโวยวายไอ้กูเลย
เกมเห็นน่ากลัว
ไอ้เหี้ย
เอาเราต้องสร้างสีสันให้เกมเกมเคี้ยยี่
เลย
แม่งแม่งทำกูบั่นทอนไปด้วยเลย
เอากูไปไหนเนี่ยอยู่ไหนนี่มันมืดอ่ะ
เนี่ยวิ่งหาแสงรู้วิ่งหาแสง
ไหนหาแสงกูไม่เห็นแสงสักหาเลย ไอ้นะนำนำนำ
ไงแสง
รัฐวุฒินำกระสือเปล่าไอ้เหี้ยข้างหน้า สือปะเนี่ย
ใช่
บู มาแล้วกระสือบูอ้า
รู้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้สัตว์มึงจะเดินหยุดเดินหยุดทำไมเหี้ยอะไร
มันต้องไปเรื่อยๆไม่กลัวหรอกผีไม่ทำอะไรเรา
มึงก็ตรงไปดีผีไม่ทำอะไรมึงอยู่แล้วแต่มันทำอะไรกู
อันนี้แค่น้ำจิ้ม เรื่องแรกยังแค่น้ำจิ้ม
ต้องเป็นเครื่องนมบนเครื่อง
มันเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเองดิ
อ่า
หาหาแม่มึงดิหาแม่มึงอ่ะแม่มึงเกิดใหม่ไปเลย เออ มาอยู่ตรงเหี้ยอะไรกันเรา
อืม
มึงก็เดินกันไปดิไอ้เหี้ย
อ่ะ
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้
ดมดมหลังดมหลังดมหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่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 ดูไม่ดูเลยเหี้ยกูไม่เจ้าไอ้กูไม่เจ้า ไอ้กูเปิดระเบิดเปิดดิเปิดดิเหี้ย
โอ้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปหลังเข้าดมหลังเข้าวิ่ง
มียังไม่อีกเหรอยังไม่อีกเหรอยังไม่อีกเหรอวะ
ไป ไปไปต้องไป
มึงโดนมึงโดนหลอกแล้วมึงจะวิ่งเยอะ
โอ้ย
ต้องวิ่งต้องวิ่งหนึ่งก็ต้องไปมันมันบังคับไป
ไม่เห็นมีเลยโอ้หลอกไอ้เหี้ยท็อปเอ้าท็อปหายเอาอยู่นี่
ทำเหี้ยเลย
นี่อยู่นี่
มึงโดนตรงนี้แน่เลย
เหี้ยแต่กูว่าถ้าเกมมันยังอัดอยู่แล้วกูลงคลิปนะกูว่าคนคนดูน่าจะแสบไอ้กูชิบหายเลยเชื่อกูแสบหูมาก แสบหูจริง
เราเราต้องไปพร้อมกันโดนแยกกันมันจะโดนโดนคนละโดนสามที่ไปพร้อมกัน
อะไร อะไร แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ใช่ใช่ต้องไป
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
กันเดิน
หลับตาเดิน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เนี่ยโดนตรงนี้ทำกูขนลุกอ่ะแล้วกูก็ออกเกมเลย
อ๋อไม่ไม่ติดโอเคไม่เป็นไร
ตรงนี้ทำกูขนลุกเลยเออเนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยพวกกูเล่นกันถึงแค่ตรงเนี้ย
ไหน ไหน ไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
หัวใจ กูจะวาย
เดินไปดิ
ต้องไปโดนพร้อมกันไปดิไปพร้อมกันดิ
ก็เดินก็เดินก็เดินไปดิก็เดินพอมึงอยู่นี่อ่ะไม่เห็นอ่ะ เดินไปดิไอ้เชี่ยกูอยู่ข้างหลังเออกูอยู่ไม่ได้อยู่เออกูเดินไปอยู่เออกูเดินอยู่นะกูกด
ไป เดินไปเดินไป
ดับเบิลยู อยู่ชี้เอ้ย
เพราะคนอยู่หลังสุดแล้ว
ก็กด W ก็ต้องอยู่หลัง
ไม่โดมโดมหนีโดมอยู่หลังสุดก็โดนต่อให้อยู่ตรงมันประตูนู้นก็ยังโดนโดนพร้อมกันอยู่แล้ว
เออกูรู้เออมันก็ต้องโดนกันหมดเลยแต่พวกมึงก็นำไงกูรู้เออมันเป็นชาวอ้าวว้าวโย่แช่แม่เย็ดว้าวว้าว
เนี่ยไม่โดนโดนงี้แล้วกูกดออกเลยเนี่ย
ที่ห้องเนี้ยแหละห้องที่กูกลัว
มามึงก็เล่นกูเลยคุณณัฐวุฒิทำไมแต่ยิ่งกูก็ไม่กลัวผีหรอกกูก็พูดงั้นแหละมาเออมันเป็นชาวอ้าวว้าวโย่แช่แม่เย็ดว้าวว้าว
เกิดกูชอบ
มามึงก็เล่นกูเลยคุณณัฐวุฒิทำไม แต่ยิ่งกูไม่กลัวผีหรอกกูก็พูดงั้นแหละมา
เออ ชอบ กลัวสุดแล้ว
นั่นมันลอยแหวนดิมาดิแหวนสารเปิดกอดโชว์เลยน้องเฮียอย่ามานะกูถอยหลังแล้วละก้อย
อ๋อไอห้องห้องแห่งความตายแล้วโอ้ห้องวิ่งไปวิ่งมา
อะไรวิ่งไรวิ่งไร
ที่อยู่มึงดูแผนที่อะ
อ๋อไอที่พี่เบเกะเขาหาเองใช่ปะ
ไม่มีแผนที่ แผนที่มันเกมพาร์ท
มึงต้องเห็นหน้ากูเมื่อกี้ตอนตกใจ หน้ากูไม่เหวอนะแต่หน้ากูแบบไอ้เชี่ยท็อปไปไหนเชี่ยเร็วมากท็อปมึงเร็วมากเชี่ยเอ้ยมันรู้อะแม่ท็อปมันรู้ฮะ บู
ไม่รู้เดินมั่วๆ
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
ถูกด้วย
โอ้ ท็อปอยู่ไหนบูท็อปหายบู
เอาทำไม
ไอ้กุญแจแล้วบูแล้วเราต้องไปไหน
บูไปไหนท็อปไปไหนบู
ทางตันทางตันทางตันลัง
กับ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 อย่าอย่าไปเจออย่าไปเจอ
เฮ้ยเสียงหัวใจเลยเสียงหัวใจเต้นเสียงหัวใจเต้นเสียงหัวใจเต้นใช่ปะทางตันอีกแล้ว
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินหัวใจมึงเมาหัวใจมึงมันถึงชีหัวใจชีวิตจริงน่ะไอสัตว์ชีวิตจริงเนี่ยเต้น
ตันตันหมดตันตันหมดเลยตันหมดเลย
ไอ้ตันตันเหี้ยเลยนะท็อปท็อปท็อปมึงมึงอย่าวิ่งดิเพื่อนไม่เห็น
มึงจะ
บู บูกูไม่กลัวกูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละกูบอกให้
ตันอีกแล้วตันอีกแล้ว
ไอ้ตันตันตันเคว้งหนาวไอ้สัตว์เอ้ย บูบูมึงเร็วมากโว้ยไอ้เหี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 ้ยไอ้ทางไหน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 วะทางไหนทำไมมันอยู่หลังกูทำไมมันอยู่หลังกูทำไมมันอยู่หลังกูพวกมึงอยู่ไหนกันแล้วพวกมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนไอ้เหี้ยมันมันอยู่หลังกูไอ้เหี้ยไม่อยู่หลังกูจริงด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้กูตายแล้วกูกูดุ้งเลยดุ้งเลยเจอผีไมเคิลแจ็คสันนี่
เออ
บู บู บูบูมันพากูมาเล่นเกมอะไรเอ้ย บูพูดอะไรกูมั่งดิบู บูว่าตอนคืนบ้านกูก็เย็นนะแบบมันกูแบบ เหงื่อออก
อืม
หายใจไม่ออก
บูเข้าไปดิบู
ไอ้เหี้ย มันวิ่งไล่ตาม
เหมือนเอามันวิ่งหน้าตามมึงด้วยเหรอแปลว่าไล่สามคนเลยเหรอ
เร็ว ไล่ตามทุกคนกว่ามึงจะตายถ้ามึงยกเว้นถ้ามึงมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วกูจะอะ
เรากูจะบอกว่ากูตายไปสองรอบแล้ว
<laughs> คือเราออกมาจากตรงนี้ก็เราก็ไม่โดนใช่ปะบู
แต่มันก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะ
โอเคแล้วจิ๊บจี๊บไปน้องเขาต้องไปห้องกุญแจเหมือนเดิมอ่ะท็อปนำดิห้องกุญแจอยู่ไหน
กูอยากกูอยากจะบอกว่าผีอยู่ห้องเดิมเลยอยู่ตรงที่กูเจอเลย
เราว่าเราเดินดีกว่าเว้ยเราเก็บ stamina ไว้ก่อนดีกว่าอืม
มึงรู้ไหมว่าผีมันชอบมาตรงหัวมุมอ่ะ
มันก็ค่อยๆใช้โงกหน้าไปดิท็อปอยู่ไหน
กูไม่รู้กูอยู่ไหนเลย
ท็อปไปถูกปะเนี่ยท็อปอย่าวิ่งดี อุ้ยท็อปแม่งวิ่งอ่ะ
กูกูรู้จุดผีอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้กูรู้จุดสปีสตาร์แล้ว
ไปไหน
บูมันอยู่ไหน บู ไอ้ท็อปมาไหน บู เชี่ยไอ้ไอ้เชี่ยหายบู
กูออก
บูเราไม่น่าเข้ามาเลยเราไม่น่าเข้ามาเลย
บอกเกม ตอนนี้กูออกแล้วกูไปแล้ว
บูเราเราไม่น่าหลงกลเลย แป๊บนึงนะกูเร่งเร่งเสียงบูก่อนโอเค
บอกอยู่ ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อป
เร่งเสียงท็อปด้วยอ่ะ บูบู
ไอ้ท็อปมึงไปไหนแล้วเนี่ย
บูบูอยู่ไหนบู
อยู่ที่เดิม
ไหน
นิ้วอยู่หน้าประตูแล้ว
โอ้ยบู บูบูไหนไหนมึงก็เป็นคนที่เข้ามาก่อนเหมือนพระไงเวลาใครมาก่อนก็ต้องเป็นศิษย์พี่ศิษย์พี่นำนำเลย หลวงพี่
หลวงพี่เหี้ย หลวงพี่ก็กลัวผิด
กูตามไปสอง
ก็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 มึงมาก่อนกูบูไอ้ไอ้ทำมารับดิ ทำไอ้
กูไปไม่ถูกกูไปไม่ถูกแล้ว
ไอ้ไอ้ไม่เป็นหนูเหี้ยอะไรล่ะไอ้ชินี่
กูเริ่มกลัวแล้วตอนกูเริ่มกลัวแล้ว
เรื่องกลัวเหี้ยมึงเป็นคนพากูมาเองบู บูบูเราเจอห้องแล้วบู บูโอเคก็เราห้องนี้เราปลอดภัยอยู่นะบู
ไม่ปลอดภัยมันมาตามมันมาได้
ไม่ไม่มันมันเดินมันเดินมันเดินแบบเดินหาปะหรือแบบเราต้องไปเจอมันก่อน
กลัวอะไรอย่างงี้ที่มันคิวไว้เนี่ย
อะไรอย่างน้อยเราก็ตายด้วยกันไปท็อปน้ำมาท็อปมึงไม่กลัวอะไรมึงเป็นมึงเป็นรุ่นพี่ที่เชิญพวกกูมา
กูพากู กู กูพาออกได้กูพาออกได้กูพาพากลับถูก
โอเคมันพาออกได้มึงอย่าวิ่งดิมึงอยู่ไหนเรามึงกลับมาใหม่ดิมันมองไม่เห็น
กูถึงประตูทางออกแล้วกูออกมาแล้ว
ฮะ
ไหนอะ
ไหนอะ
อ่ะออกมาแล้ว
เอ้า บูดูมันเล่นลิ้นดิ
ออกแม่งเลยสัส
เออกูออกอะไรกูออก
อยู่หน้าประตูแล้ว
กูออกเกมได้เหี้ย
ไอ้ชิคกี้ไม่บอกให้วิ่งวิ่งตามมา
มันวิ่งไม่ได้มึงมาใหม่มึงกลับมาใหม่มึงกลับมาใหม่
วิ่ง
ที่เดิม
ตอกแตกตอกแตกเซมิน่าจะหมดแล้ว
มึงก็อย่าวิ่งดีไหนทางไหนอะ
กูรู้ที่ผีอยู่ที่ผีเกิดแล้วอ่ะคือถ้าอยากอะอยากเจอผีกูรู้แล้วตอนนี้
ไม่อยากเจอ
เฮ้ยเสียงใกล้มากใกล้มากตามมาตามมาตาม
เร็วบูบูเร็วบู
ผิดทางผิดทางผิดทาง
บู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 ไอ้เชี่ยนี่เล่นลิ้นไอ้บูบูบูมึงดูไอ้คนเล่นลิ้นไอ้เหยียดแมวไอ้เหยียดแมวบูบูทางนี้บู บู
ไอ้โดไอ้โด
วิ่ง วิ่ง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 สี่
กูแล้ว
รู้สึกว่าผีผีมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
คูณแล้ว อันนี้ทางออกหรือทางเดิม
ไม่กลับได้ไหม ไม่ทางเดิม
เอาอันนี้กูนึกว่าทางออก
ไม่กูหมายถึงกูเจอทางเดิมแล้วกูเจอทางเดิมแล้ว
ไม่ต่อให้มึงเจอทางเดิมพวกกูก็จำไม่ได้อยู่ดีบูจำได้ไหม
กูจะ
มึงรู้ไหมว่าผีผีมันเกิดห้องขวาตลอดเลยขวาบนตลอด
เจอไม่ได้
นำนำไหมครับ
มาจะพาไปเจอผี
เดี๋ยวท่านนำมันก็เป็นรุ่นพี่พวกกูแล้ว
มึงไม่ดูแผนที่อ่ะ
แผนที่มันต้องซื้อ
เดิน
game pass ไอ้สัสมันต้องเติม
กูอย่างงี้จะออกได้ไม่ได้ตายเลย
เออ
ไอ้มั่วอย่างงี้เหี้ย
นะทางนี้ไม่เคยมาครับบอก
ถ้า
อุ้ย
ถ้าเกมมาอัดไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไป อัดใน โอ บี เอส ละ
เราไปไหนแล้ววะ
นี่นี่อยู่นี่ ท็อปมันไม่ใช่ทางเดินที่มึงเคยมาหรอ
มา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 เหมือนจะมาเหมือนจะมา
ท็อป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 
เฮ้ยอะไร อ๋อสักอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไป
ไหม
อะไรอะไรอะไรแสงอ๋อไม่มี
เฮ้ยรู้ว่าทางขวาคือทางหาความจริง เต็มถอยเต็มวิ่งถอย
เดี๋ยววิ่งถอยเดี๋ยววิ่งถอย
มันอยู่งี้มันอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสี่คูณหมื่น
โอดิชาวเซวสกาบริยาโยยายูเซโดริยาซีดูบริกบรายาโยอาริโอรับอาสุบรีบรับตู อาสุบรีบูอะไรยูสุบรายูบูวะรูวะรัวยา
สี่คูณหมื่น
กูจะบอกว่ากูเจอห้อง save แล้วบู
ไหน
แต่ผีแต่ผีมันตามหลังกูอยู่
อ่าบูเราหลอกบูเราหลอกบู
เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เอาผีมันไล่ให้คนเดียวใช่ไหม
น่าจะได้คนเดียว
ใช่บูผีไล่คนเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยทำละ
ฮะ
อ๋อหันหลังกลับมาก่อน
มันนึงมาเฮ้ยผีอยู่ตรงนี้ผีอยู่นี่อย่าอย่าวิ่งตามกูมาอย่าวิ่งตามกูมาเจอผีเจอผี
บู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 กูสวดรอละเอียดแมมกูสวดรอละเอียดแมม
มัน
โอ้
สี่คูณหมื่น
โอ้สัปดาห์โยริโยวาลิสโรโว้
บู รู้ว่าว่าตอนนี้ผีมันมันย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้ว
เอาก็ดีแล้วไงเราก็จะไปฝั่งขวาไง
ปาดเหงื่อ
เออวะงั้นไปฝั่งขวา
เออ เออไป นำครับ
คือพยายามนำทางพวกมึงไปให้ถูกทางเมื่อกี้เลย
กูที่สวด
ไม่โดนอีกแล้ว
กูสวดรอเลย
ไม่เอา
กูสวดรอเลย นำครับเดี๋ยวผมสวดรอเอง
stamina ตุน stamina ไว้พอไหมครับ
มัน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 ไม่กลับมาสปอนแบบสปอนดักใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันวิ่งมันวิ่งทั่วเลย
อ๋อโอเคโอเค มึงมัน มันมันมันอยู่จริงๆนะฝั่งนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเลี้ยวโค้งมาแล้วมันตีโค้งมาเมื่อกี้เลย
มันตีโค้งได้ด้วยเออ
มันวิ่งมันวิ่งไปขวาเราวิ่งตรงไปขวา
แล้วเราไปทางไหนอ่ะ
ถ้าเราไปขวาเราไปเจอมันถ้าไปซ้ายก็อาจจะไปเจอมันเหมือนกัน
เอาเอา
มาแล้วมาแล้วเหมือนจะมาเหมือนจะมาเสียงเสียงใกล้มากเสียง
ไหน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  มึงรู้ไหมตอนนี้กูห่างกับเมาส์แบบประมาณครึ่งข้อได้เฮียตอนนี้สัตว์บอกเลย อย่าข้อไก่ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ไกลเท่ากูอ่ะเฮ้ยมึงอยู่ไหนอยู่ไหนกัน ต้องมาทางไหนแล้วเนี่ย มันหัวใจมันดังเรื่อยๆฮอป
จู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 
โอ้ยอย่าไปยัดแม่กูตายแล้วว่ะกูว่าจูฟ้าเลยยอมาเลยแค่จะมาเรียกจ้าว้าวว้าว
สี่คูณหมื่นสี่คูณหมื่นสี่คูณหมื่น
กูก็รู้กูดังไม่ได้เชี่ยไม่ให้กูดังเหรอ
โดนหมดได้
แค่เป็นเกม Roblox แท้ๆดิ
น้ำตาไหล
กูได้ยินใครบอกใคร อ๋อทุกคนมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไวจัง
อ๋อกูวับมากูวับมากูวับมา กูวับพร้อมบัว
หัวใจ
คือคือกูคือคนแรกที่เห็นไงแล้วกูคือคนแรกที่วิ่งด้วยเหมือนกัน
แล้วกูคือคนสุดท้ายที่กูวิ่งแล้วกูก็โดนแม่งเตะ เหมือนรถเตะบอลมา
อ๋อไปต่อไหม
ต่อยอะไรสัตว์ <laughs> บูกูจะวิ่งถอยหลังไปบู เดินถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังก็ไม่ต่างกันมั้ง
ต่อย ไมเคิลแจ็คสันไอ้สัส
ผีมันเริ่มเดินมั่วแล้วเลยอ่ะผีแม่งเริ่มเดินทั่ว
อืม แต่แต่เขาบอกว่าถ้าเราเจอบ่อยๆเราจะไม่กลัวบูมใช่ปะ
จริงเหรอ
เออเราแบบ
มึงไปฟังใครมา
กูได้ยินหัวใจบูกูได้ยินเสียงหัวใจบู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 ออกก่อนละบูลาก่อย
กลัว
กูออกละลาก่อน <laughs> กูได้ยินเสียงหัวใจกูออกละลาล่ะ
ไม่กลัว ไม่กลัวดิกูปิดตาเลยพอกูจะรู้พอกูจะโดนแม่งกูดูปิดตาแม่งเลย
ทำไมมึงปิดตาบู
สวัสดีกูไปเอากุญแจมาแล้วกูได้กุญแจมาแล้ว
ไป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 เปิดไปเปิด
ยิ้มอยู่ซ้ายยิ้มอยู่ขวาไอ้เนี่ย
มึงก็ไปล่อไงแล้วพวกกูก็เดินไปเองเอ้ยเดี๋ยวมึงต้อง ไม่ต้องห้างเหอะก็เดินไปพร้อมกันนี่แหละ
เล่นวิ่งนะคือถ้าเกิดมึง เห็นกูสะบัดเมาส์กลับหลังนะพวกมึงก็สะบัดเมาส์กลับหลังให้ทันแล้วกันนะ
กูจะเห็นยังไงวะไอ้เหี้ยไฟฉายแม่งก็แบบโกส้นตีนใช่ไหม
เดินถ้ามึงใกล้ๆกูอะต้องเดินใกล้ๆกูมากๆอะ
อ่ากูเดินใกล้มึงมากๆเลยมึงอย่ากดวิ่งอ่ะอย่าเพิ่งกดวิ่งอ่ะพอมึงบอกแบบ ผีมากูกูก็เตรียมแบบซอยยาวเก้าสี่คูณพันแน่นอนบอกเลย มึงแบบสะบัดเมาส์ไม่บอกเพื่อนเลยกูก็อยู่หลังสุดเลยรอเหี้ยอะไรเลยสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย มันมันมัน
เฮ้ยใกล้มาก
มันมันมันใกล้จัง
ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
ท็อป ท็อปอยู่ไหนท็อปท็อปไปไหน
คนนึง คนนึงอย่าบังอย่าบังอย่าบังดูอยู่ดู
โอเคไม่บังไม่บังไม่บังดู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 ไอ้ท็อปไว้ดูไอ้ท็อปไว้
ขวาขวาขวาดูขวาดูขวาขวาน่าจะปลอดภัย
บูก็ กล้องเราจับไอ้ท็อปไว้บูกล้องเราจับชุดแดงไว้พอ จับแค่ชุดแดง
กูจับตุ๊กจับตุ๊กคนเดียว
เรา เราไม่ต้องมองข้างหน้าบูเราแค่มองไอ้ท็อปไว้เราจ้องตาอยู่ทะลุเว้ยเว้ยทำไมทำไมมันมามามาทำไมมันมันมามันเหมือนมันหลังกูมันเหมือนหลังอยู่หลังกูเลยมันยืนไอ้เหี้ยกูโดนแล้วไม่อยากอยู่ใส่ด้วยอยู่แล้ว
วิ่ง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 ตรงมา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  ตรงมา ทางตัน <chuckles>
น้าบูเว้ย แค่นี้
ออก
อืม
ออก ออกเกมไม่เหลือ
กูร้องเพลงกูร้องเพลงกูร้องเพลงวันพีชไว้
กู กู กูกำลังจะบอกทางตันนี่
บู
กู
บู บูเรามองไฟนี่ไว้บู
ออกออกเกมไปเถอะ
เรามองไฟดวงนี้ไว้
เกม
ไฟดวงนี้มันจะนำ
เกมไปเถอะขอร้อง
<laughs> กูก็อยากออก
ขี้ ขี้กูจะแตกเลย
กูร้องวันพีชมึงไม่ได้ยินนะเมื่อกี้อยู่ไปบูบู โอคิดไปเองนึกว่าเสียงหัวใจ
ขี้มึง คิดเองคิดเองคิดเอง
ครับกูรออยู่ที่เดิมตรง <laughs> ที่พวกที่
โอเคโอเคจำทางได้จำทางได้
บู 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 บูบู
ตายตาย
มันมันมันมาแล้วบู
ตารอแล้ว
มึงรอที่ที่เรากูรอที่เดิมเราตรงหน้าประตู
กูรอที่เดิม
กูปิดตาแล้วปิดตาแล้ว
ยังยังบูยังไม่มายัง
ยังเหรอยังเหรอโอเคเดินมา
ไม่มาบูมันไปแล้วบูบูมันมันไม่ได้มาห้องเรา
เดี๋ยวพวกมึงไขประตูเข้าห้องเซฟแล้วเหรอบูหรือยัง
เหี้ยแค่แตก
ยังพวกกูเจอทางตันที่มึงพวกมึงที่มึงมาให้พวกกูเจอนะ
ออกมันล่อกูเสร็จแล้วมันก็ปล่อยปล่อยปล่อยพวกมึงเกอร์เลย
อืม
แต่ทำได้โปรด
เนี่ยผีที่นี่แม่งรักกู
ขอร้อง จบเกมจบเกมเถอะ chapter หนึ่งพอแล้ว chapter เดียวพอ
ไอ้เหี้ยให้คนมาฉีดวัคซีนหัวใจวายตาย ไม่งทำให้สองจิตใจทำ
อยากจะบอกว่ากูได้ยินเสียงตีนใกล้
ไอ้ไอ้ทำมาตอนไหนเนี่ย บูหัวหน้าเรามาแล้วเราไม่ต้องกลัวเว้ย
ๆ กู นมจิ้มชุดขอใส่ดิ
<laughs> อะไรชุดเกราะกูมันไม่ได้มีความหมายกับผีอ่ะ
เอานะ เอานะ เออถือกุญแจไว้ให้พร้อมเพราะว่าต้องต้องรีบเปิดประตูแล้ว
ไม่กูกู
ไอ้ยังก็ถือปืน
รีบเข้า
กูไม่มีกูไม่มีมีแต่มึงอ่ะ
นี่
มาแล้ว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 นี่ห้องประตูประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
โอ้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  no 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 no
ไอ้เหี้ยกู โดน ออกแล้วกูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วมึงเปิดประตูอ่า
เข้ามาแล้วกูเข้าก่อนเว้ย
อ้าว อ้าว
Chapter two
อ้าวไอ้ที่โดนเข้าแล้ว chapter สองเลย
ไอ้ yes เป็นไงพวกกูแท้ๆพวกกู
จะแลก
พวกกูเว้ย วู
ไม่ไม่โดมเพราะเพราะมึงอ่ะทำให้เราเจอของที่หนักของที่ดีเก่งกว่าเดิมถึงสองเท่า
ไอ้เราจบ chapter หนึ่งอ่ะขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
ออก
ออก ออกบูออก
โบไม่ไม่โดมบูออกก่อนตั้งแต่ตอนที่มึงยังไม่พูดเลย
บู